สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจพูดคุยกันด้วยเรื่องราวของ บริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับซึ่ง มีพันธกิจสำคัญในการที่จะขึ้นท็อป ไฟว์ ในปีหน้านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อที่ดินพูดคุยกับคุณอิสระวงศ์รุ่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้ พบกับคุณมงคลลีลาธรรม ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสวนะครับเรื่องของคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกสกุลเงินให้เหมาะสม ในการค้าขายกับต่างประเทศและก็ความได้เปรียบในช่วงที่ค่าเงินกำลังผันผวนอยู่นะครับพูดคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับได้รับรางวัล จากคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานเป็นรางวัลผู้บริหารรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และธนาคารออมสินยังได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยนะครับ เนื่องจากธนาคารออมสินได้ให้ความสำคัญในการบริหารจัดการแรงงานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องผ่านกระบวนการร่วมคิดร่วมทำร่วมกันปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานของธนาคารตลอดจนการส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพนักงานและลูกจ้างให้ดียิ่งขึ้นควบคู่กับการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมพัฒนาให้ความรู้ การให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า การปรับปรุงสวัสดิการ ตลอดจนสิทธิประโยชน์ที่จำเป็นให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำสาขาทั่วประเทศไทยรวมทั้งเปิดช่องทางใหม่ในการรับแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์เพื่อรับฟังปัญหาและก็ข้อเสนอแนะของลูกจ้าง ตลอดจนพนักงานนะครับซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และรวดเร็วเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ครับ ธนาคารออมสินยังได้รับรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเภทชุมชนและองค์กร รางวัล Moral Award สองพันยี่สิบสอง จากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับเนื่องจากมี องค์กรที่มีบทบาทด้านคุณธรรมเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมยึดมั่นในค่านิยมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลและการปฏิบัติตนขององค์กรในการตั้งมั่นคุณธรรมจริยธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นแบบอย่างที่ดีกับสังคมตลอดจนเยาวชนไทยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับภารกิจของธนาคารออมสินที่สามารถขับเคลื่อนองค์กรนำไปสู่ความยั่งยืนมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนโยบายขับเคลื่อนแนวทาง Social Mission Integration สู่การเป็นธนาคารเพื่อสังคมเต็มรูปแบบเพื่อพัฒนาองค์กรให้มีความเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันหรือว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นดอกเบี้ยแบบ Step Up อยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปีนะครับโดยจะ นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินดังกล่าวไปร่วมในงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่เก้าด้วยนะครับ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับเตรียมเข้าร่วมงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่เก้าซึ่งภายในงานนี้ธนาคารได้เตรียมนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งสินเชื่อและก็เงินฝากไปร่วมในงานดังกล่าวนะครับโดยผลิตภัณฑ์ทางเงิน ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นเงินฝาก ที่ธนาคารจะนำเสนอเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันซึ่งจะเป็นดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่างาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่เก้าเนี่ย ธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกที่ให้อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ เข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยคำถามคือ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดังกล่าวเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับมีชื่อว่าอะไรตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับจากจังหวัดนนทบุรีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพรณภาเพชรล้ำนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอิสระวงศ์รุ่งนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีที่มีเงินจำกัดซึ่งมีธุรกิจที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อที่ดินแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะขึ้นสู่ท็อป ไฟว์ ให้ได้ในปีหน้านี้นะครับเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณอิสระครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับครับก็ต้องขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับบริษัทมีที่มีเงินจำกัดเนี่ยที่มาที่ไปของเราตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณอิสระฮะ
ครับบริษัทมีที่มีเงินเป็น สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ
ครับ
ก่อตั้งร่วมกันสามหน่วยงานก็คือธนาคารออมสิน นะครับแล้วก็กลุ่มทิพยะนะครับแล้วก็กลุ่มบางจากนะครับในการถือหุ้นร่วมกัน
ครับ
จดทะเบียน หนึ่งพัน ล้านก็จะเป็นออมสิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทิพยะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บางจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คือ ให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับตั้งแต่บุคคลที่ทำการค้านะครับไปถึง เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อม ที่ต้องการ วงเงิน สินเชื่อเพื่อเอาไป เป็นเสริมสภาพคล่องหรือว่า
ครับ
ขยายธุรกิจของ กิจการของผู้ประกอบการเองนะครับ
ครับ
โดยเอาที่ดินเข้ามาจำนอง นะครับแล้วก็ เราเพิ่งเปิดให้บริการขายฝากด้วย
อ๋อฮะ
กับผู้ประกอบการก็มีทางเลือกว่า จะมาจำนองหรือมาขายฝากก็ได้ครับ
ครับ ครับซึ่งจุดเด่นของเรานี่คืออะไรครับคุณ อิสระ
ครับเนื่องจาก ผู้ถือหุ้นของเราจะเป็นหน่วยงานของรัฐทั้งสิ้น
ใช่
ออมสินทิพย์หรือบางจากนะครับ หรือว่าหน่วยงานที่รัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เราก็ไม่ได้เน้นกำไรสูงสุด
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดสำคัญคือดอกเบี้ยของเราเนี่ย
ครับ
เมื่อเทียบจำนองกับขายฝากในตลาดเนี่ย จะต่ำกว่าค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเช่นตามกฎหมายเนี่ย จำนองขายฝากดอกเบี้ยไม่เกินกฎหมายกำหนดเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ต่อปีนะฮะครับ
แต่ของเราก็จะอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งคือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแล้วเนี่ยก็จะถูกกว่า ที่
เยอะเลยฮะเยอะเลย
อ่าครึ่งครึ่งครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยถ้าวงเงินที่ขอสินเชื่อไม่สูงเกินไปเช่น
ครับ
บุคคลทำการค้า กู้ไม่เกินห้าล้านเนี่ยเราไม่ได้ตรวจเครดิตบูโร
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยลูกค้าเวลาไปแบงก์ไปธนาคารแล้วติดบูโรก็จะกู้ไม่ได้
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นนิติบุคคล กู้ไม่เกินสิบล้านเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ตรวจเครดิตบูโร
ครับ
ครับนี้เราก็จะช่วยผู้ประกอบการที่เมื่อไปธนาคารแล้วติดเรื่องบูโรก็มา ขอบริการ
อืม
สินเชื่อจากครับ
ครับ อืมครับน่าสนใจนะ
การวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ได้วิเคราะห์เข้มข้นแบบธนาคาร
อ๋อ
ครับแล้วก็ มีการสัมภาษณ์แล้วก็ขอข้อมูลลูกค้า
ครับ
มาประกอบการพิจารณาสินเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอนุมัติ สินเชื่อต่างๆเนี่ย ก็ไม่เข้มข้นเท่าธนาคาร
ครับ
เมื่อไปธนาคารแล้วติดเกณฑ์ธนาคารติดคุณสมบัติติดอะไรมาที่มีที่มีเงินเนี่ยก็อาจจะกู้ได้
อืม
ครับก็จะมาช่วยลูกค้ากลุ่มนี้ก่อนที่เขาจะไป สู่นอนแบงก์อื่นๆหรือว่านอกระบบ ซึ่งดอกเบี้ยก็จะต้องสูงตาม
ครับ
นะครับแนวแนวก็ประมาณนี้ครับ
อืมครับพูดง่ายๆคือทำธุรกิจเอ่อจำนองกับ ขายฝากนะฮะซึ่งนี่รู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครไปเข้ากับเอกชนเพิ่งผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันเนี่ยนะฮะดอกเบี้ยมันอาจจะสิบห้าต่อปีซึ่งค่อนข้างจะสูงของเรานี่ดอกเบี้ยต่ำกว่าเยอะเลยพูดง่ายนะฮะ
ใช่ใช่คือ
แล้วก็เกณฑ์อืมใช่ครับเชิญครับ
ตลาดตลาดเนี่ยคือดอกเบี้ยตามกฎหมายในสิบห้าแต่ว่าอาจจะปฏิบัติกัน ทั้งตามกฎหมายบ้างไม่ตามกฎหมายบ้าง
อ่าค่าธรรมเนียมด้วยอะไรด้วย
ค่าธรรมเนียมอีกสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วมันก็กลายเป็นนั่นนะครับสิบห้าบวกบวก
ครับ
แต่ว่าบางรายก็อาจจะคิดต่ำกว่านั้นก็มีเช่น
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
เจ็ดแปดมีไหมฮะในตลาด
ก็มี ไม่มีฮะเล็กสุด
ไม่มีใช่ไหมฮะอืม
แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็ค่อนข้างจะจะไม่ไม่น้อยนะครับ
ครับ
ส่วนของเราเนี่ยเรามีค่าธรรมเนียมครับคือเท่ากับธนาคารเลยค่าธรรมเนียมสินเชื่อในหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ไม่สูงอืม
ครับเป็นมาตรฐานเลยครับไม่ได้คิดมากและไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
พิเศษอะไรมากกว่านี้ครับ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่ควรจะเข้าไปพูดคุยกับบริษัทมีที่มีเงินจำกัดครับ
ครับก็เป็นผู้ประกอบการนะครับทำการค้าไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กกลางย่อม
ครับ
ที่ หนึ่งไปขอสินเชื่อธนาคารและอาจจะติดเกณฑ์ติดขัดไม่สามารถได้รับการอนุมัติ
ฮะ
หรือว่า ติดเรื่องเครดิตบูโร แล้วก็ต้องการวงเงิน สินเชื่อไม่เกินตามที่กำหนดไว้บุคคลไม่เกินห้าล้าน
ครับ
ไม่เกินสิบล้านนะครับแต่ถ้าบุคคลเกินห้าล้านถึงสิบล้านนี่เราก็ให้แต่ว่าต้องตรวจบูโร
อืม
ครับหรือว่านิติบุคคลเกินสิบล้านเราก็ให้ไปถึงห้าสิบล้านเลยแต่ต้องตรวจบูโรด้วย
ฮะ
ครับเราก็ก็ดอกเบี้ยต่ำเรากลัวถ้าเกิดเสียหายขึ้นมาเดี๋ยว
<laughs> ใช่ใช่เข้าใจ
จะรับรับไม่ไหว
ครับ
เอ่อเนี่ยครับถ้าไปธนาคารแล้วติดขัดหรือติดบูโรหรือติดเกณฑ์ นะครับของธนาคารหรือต้องการ ความรวดเร็ว
สภาพคล่องอืม
ความรวดเร็วบางทีธนาคารมีกระบวนการวิเคราะห์ที่ละเอียดตามเกณฑ์ของธปทใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้าต้อง ระมัดระวังมากกว่าเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้มข้นในเรื่องการขอเอกสารหรือพิจารณาสินเชื่อมากกว่าซึ่งเป็นเรื่อง
อืม
ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ฮะฮะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้เงิน ค่อนข้างด่วน
ครับ
ขอ พิจารณาได้เร็วเนี่ย ก็ก็มาทางเราก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้
อืมครับเราเราจะคำนวณจากเอ่อมูลค่าของที่ดินด้วยไหมฮะคุณอิสระ
ดูครับคือเช่นถ้าเกิดเป็นราคาที่ดินของราชการราคาที่ดินราชการของ
ราคาประเมินนะนะฮะ
เราให้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นราคาประเมินตลาด
ครับ
ต้องส่งบริษัทประเมินไปไปทำการประเมินราคาเนี่ยสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของราคาตลาด นะครับ
อืม
ก็ก็แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาราชการ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตลาดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกัน เป็นมาตรฐานใน
เป็นเกณฑ์มาตรฐานอืม
แล้วครับผม
ครับก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อได้แล้วก็ตั้งแต่เราเปิดดำเนินการมานี่เปิดมาเมื่อไหร่นะครับคุณอิสระประธานโทษ
เออเราเราเริ่มก่อตั้งบริษัทเนี่ยเมื่อปีที่แล้วช่วงช่วงเดือนสิงหา
ครับ ก็ครบปี
ว่า เราวางระบบ วางระบบแล้วก็เตรียมการเรื่องกระบวนการเรื่องคนเรื่องอะไรเราเริ่มปล่อยสินเชื่อเนี่ยจริงจังเนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับ อ๋อ
นะครับคือเราใช้เวลาวางระบบกับเตรียมการประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็พอต้นปีเราก็เริ่ม ปล่อยสินเชื่อ
อืม
ทีแรกก็ทดลองในจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลห้าจังหวัด
ครับ ครับ
ขยายไปเป็นสิบจังหวัด ยี่สิบสามสิบจังหวัดและสุดท้ายเนี่ย เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเราขยายทั่วประเทศ
อืม
นะครับตอนนี้เราก็รับ ลูกค้าและหลักประกันได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ
ฮะ
เราก็ มีลูกค้าเข้ามาเป็นพันรายนะครับมาขอสินเชื่อ
อืม
อนุมัติแล้วก็จ่ายเงินกู้เนี่ย ไปไปแปดร้อยกว่ารายในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ
ครับ
แปดร้อยห้าสิบสามรายวงเงินประมาณ สามพัน ล้านที่ อนุมัตินะครับออกไป นะครับก็คิดว่าปีนี้ ก็คงจะอนุมัติได้สัก เจ็ดพัน ล้าน
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราเปิด รับลูกค้าและหลักประกันทั่วประเทศในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ย ยอดลูกค้าที่เข้ามาขอสินเชื่อกับ เคสที่มีการอนุมัติก็เพิ่มมากขึ้น
สามเดือนเองแหละฮะ
ครับเอ่อหมายว่าพฤษภามิถุนาเราเริ่มรับทั่วประเทศ
อ๋อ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  แต่
นั้นเราก็เลยว่าครึ่งปีหลังที่เรา รับทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเรา เปิดผลิตภัณฑ์ขายฝากเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็คาดว่า จะมีการอนุมัติมากกว่าครึ่งปีแรก
อืม
นะครับก็ปีนี้ก็คาดว่าจะมาสัก เจ็ดพัน ล้าน
ครับ ครับเจ็ดพันล้านนี่เอ่อถือว่าเป็นธุรกิจเจ้าใหญ่ใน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 ประเทศไทยเลยไหมฮะ
ครับถ้าเป็นสินเชื่อที่ดินจำนอง
อาที่ดินใช่
ฝากเนี่ย ก็ถือว่า เจ็ดพัน ล้านในปีแรกก็ถือว่า น่าจะขึ้นมาอยู่ใน บริษัทชั้นนำที่ทำธุรกิจนี้เลย
ครับ
นะครับถ้าเกิดปีหน้าเราขยายอีก
อืม
เพิ่มอีกก็อาจจะ ทำให้เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้นำตลาด
ครับ
หน้าได้เลยครับ
อืมน่าสนใจนะครับก็แสดงว่ามีมีผู้คนเนี่ยมายื่นไม่จำนองก็ขายฝากเนี่ย อะไรคือเหตุผลที่เขาตัดสินใจมาเข้ามาคุยกับมีที่มีเงินเนี่ย
ครับก็ ช่องทางของเราวันนี้ หลักก็คือสาขาของธนาคารออมสินพันกว่าสาขา
อืมพร้อมอยู่แล้ว
ลูกค้าก็อาจจะเป็นลูกค้าธนาคารออมสินเอง
อ๋อครับ
ครับที่ต้องการสินเชื่อประเภทนี้แต่ว่าธนาคารไม่ได้ให้ สินเชื่ออย่างเนี้ย
ครับ
ครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่ จะต้องมีโครงการหรือต้องมีการวิเคราะห์ละเอียดใช่ไหมครับหรือตรวจบูโร
ครับ
ก็อาจจะเข้าไม่ถึงธนาคารด้วยข้อจำกัด ทางสาขาธนาคารก็จะแนะนำลูกค้ามาใช้บริการที่บริษัทมีที่มีเงิน
อืม
ครับอย่างเงี้ยครับหรือว่าลูกค้าเองเนี่ย
ซึ่ง
อาจจะใช้จำนองหรือขายฝากอยู่ที่ผู้ประกอบการอื่นๆนะครับ
ครับ
แต่ต้องการดอกเบี้ยที่ถูกลง เพราะว่าเคยจ่ายอยู่สิบห้า
ฮะ
สามเปอร์เซ็นต์อยากจะจ่ายแค่แปดค่าธรรมเนียมหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลดลงไปครึ่งต่อครึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ก็สามารถที่จะ เราจะรีไฟแนนซ์ให้ก็ได้
อืม
ปิดบัญชีให้แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เราเพื่อจะลดภาระดอกเบี้ย
ก็ได้
ลงไปอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ครับแสดงว่าถ้าจะติดต่อกับทางมีที่มีเงินนะวันนี้ณเวลานี้คือต้องติดต่อกับทางธนาคารออมสินก่อนใช่ไหมฮะสาขาต่าง
เริ่มต้นเนี่ยถ้าง่ายสุดออมสินอยู่พันกว่าสาขาก็เข้าเข้าสาขาออมสินก็ได้
ๆครับ
หรือว่าเราสำนักงานใหญ่ของบริษัทเราอยู่ที่ อาคารทิพยประกันภัยพระรามเก้าเนี่ยนะครับ
อ๋อครับครับ
ก็สามารถมาติดต่อ ที่สำนักงานใหญ่ของเราก็ได้นะครับ
อสมทนะฮะอาคารสงเคราะห์ด้วย
ได้ครับอยู่ตรงข้าม
ซอยเดียวกันอืมครับ
ครับแล้วก็หรือเข้าในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มีที่ M E E T E E นะครับ
ครับ
ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสินเชื่อผ่านเว็บไซต์ก็ได้
ครับ
ครับก็เข้าสมัครตรงเองก็ได้
อืมครับแล้วเดี๋ยว
ครับแต่ว่าถ้าไปสาขาธนาคารสาขาก็ก็ช่วยดูแลให้
อืม อืมครับในในเบื้องต้นจะเป็นอย่างนี้ก่อนคือว่าถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดก็คุณอาจจะไปที่สาขาธนาคารออมสินก่อนนะหรือว่าจริงๆปกติเขาจะออมสินก็จะรู้จักกับลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยปกติ
ครับ คือโดยหลักนะลูกค้าสินเชื่อก็คือลูกค้าธนาคารนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าไปธนาคารแล้วติดเรื่องบูโร
อ่าครับครับ
ไป เกณฑ์คุณสมบัติ หรือว่าไม่มีโครงการมารองรับไม่มี การทำ วิเคราะห์ละเอียดอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นไปกู้ไม่ได้แต่ว่ามาทางนี้ก็อาจจะง่ายกว่า
ง่ายขึ้นอ่าใช้คำว่าง่ายขึ้นดีกว่านะฮะ
แต่ถ้ากู้ธนาคารได้ ก็แนะนำให้กู้ธนาคาร
ครับ
ยังไงดอกดอกเบี้ยธนาคารถูกกว่าเยอะ
ฮะ
ของเราแปดธนาคารอาจจะห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปดอกเบี้ยไปถ้าเข้าถึงธนาคารได้ก็ไม่ต้องมาที่มีที่มีเงิน
<laughs> แต่ถ้าเข้าไม่ถึงมาคุยกัน
ไปที่ ธนาคาร อะไรอย่างเงี้ยมาเราอันนี้คือเรามารองรับตรงนี้มากกว่า
ครับอืมเข้าใจละนะครับเพราะฉะนั้นที่ที่ดินที่จะเอาไปเอาไปจำนองและขายฝากจะต้องเป็นที่ลักษณะแบบไหนครับคุณอิสระครับ
ก็เป็นที่ที่มีสภาพคล่องนะครับ
อือฮึ
คือถ้า ที่ที่ ไม่มีสภาพคล่องความหมาย
คืออะไรฮะ
เช่นที่ดินตาบอดอย่างเงี้ยครับ
อ่าตาบอดโอเค
ไม่เข้าออกเงี้ยนะครับ
ครับ
ที่เป็นแบบ เป็นลักษณะของของป่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ความเสี่ยงที่จะไปลุกล้ำป่าต่างๆนานาเนี่ย
ก็ไม่ควร
ก็อาจจะ ไม่ไม่รับเพราะว่าไม่มีสภาพคล่อง
ครับ
ครับคือถ้าเกิดว่าลูกค้ามาขอสินเชื่อเอามาจำนองหรือมาขายฝากไว้เนี่ย
ครับ
แล้วไม่ชำระขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะต้อง กรณีจำนองเราต้องบังคับจำนองมาขายทอดตลาด
อืม
ว่ากรณีขายฝากเราต้องนำทรัพย์ที่ เรารับซื้อฝากมาไปขายขายต่อเนี่ย
ครับ
สภาพคล่องเนี่ย เท่ากับเราก็ ปล่อยสินเชื่อไปแล้วไม่ได้เงินคืน
มันไม่มีสภาพคล่องฮะ
แล้วก็ขายต่อไม่ได้
ใช่
เช่นเออเป็นที่ที่เป็นเป็นบ่อน้ำซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เออมันไม่ใช่ที่มันเป็นบ่ออย่างเงี้ยครับ
อ่า
ต่างนานาอย่างเงี้ยครับก็หรืออยู่ในที่ที่แบบห่างไกลความเจริญมากแล้ว
ฮะ
โอกาสที่จะขายต่อไม่มีนะครับ
อื ม
เพราะเรามีการสำรวจประเมินเราก็จะรู้ว่าสภาพคล่องเนี่ยต่ำมากหรือต่ำหรือปานกลางหรือสูง
อืม ครับ
มากครับ แล้วคล่องปานกลางขึ้นไปเราก็รับได้
อ่า
ถ้าสภาพคล่องต่ำหรือต่ำมากเราก็ปฏิเสธบอกว่าเราประกันเนี่ยเรารับไม่ได้
ต้องอธิบายให้ฟัง
ต้องอธิบายว่า
อืมเพราะอะไรนะฮะ
ไม่มีสภาพคล่องใช่ครับ
ครับแต่เราก็อาจจะช่วยหาทางออกให้แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของรายบุคคลก็ว่ากันไป
ใช่ครับนะครับแต่ว่าต้องเป็นผู้ประกอบการนะครับ
นะครับอืม ครับ
คือคือถ้าเกิดว่าบุคคลธรรมดา ผู้ไปชำระหนี้ส่วนบุคคล
อันนั้นไม่ได้
ผู้ ผู้ไปใช้จ่ายอุปโภคบริโภคนี้เราไม่ได้ปล่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่านี่เป็นลักษณะของ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินมากกว่า
อ๋อฮะที่
อ่าเป็นบุคคลที่ทำการค้า
ครับ
ต้องการหมุนเวียนในธุรกิจ อย่างเงี้ยครับไปขยายไปซื้อสต็อกสินค้าเพิ่ม
อ๋ออย่างนั้นได้อืม
ไป การเงี้ยได้ คือเอาเงินไปทำงานต่อ
ครับครับ
แต่ถ้าเอาเงินไปใช้จ่ายอุปโภคบริโภคชำระหนี้ส่วนบุคคลเนี่ย
ไม่ถูกวัตถุประสงค์
มันไม่ตรงตัวส่งแล้วก็ส่วนใหญ่จะเสียด้วย
อ๋อแหละ
ในช่วงต้นๆเนี่ยเราเรารับนะฮะช่วงที่เราเปิดต้นปีอ่ะลูกค้าก็
ครับ
กลายเป็นว่าจะเสียที่แบงก์จะเสียที่บัตรเครดิตก็เลยมาแทน
อืม เอาไปโปะตรงนั้นแทนว่างั้นเถอะ
ครับเราจ่ายให้แล้วก็มาเราก็ปวดหัว
ครับ
กับการ มาตามนี่อย่างเงี้ย
ฮะฮะทีนี้ถ้า จะจำจำเป็นไหมครับคุณอิสระว่าต้องเป็นเอ่อนิติบุคคลเท่านั้น
ไม่ครับบุคคลธรรมดาทำการค้า
ก็ได้นะขอให้ทำการค้ากันแล้วกันนะเอาง่ายๆอ๋อ
ค้าเขาไม่ได้จดทะเบียนบริษัทห้างส่วนจำกัด
ครับ
เราก็พิจารณาให้อยู่แล้ว
อ๋อครับใช่เพราะบางคนเขาไม่ได้จดอืม
ว่าเออคุณเอาไปค้าขายเอาไปต่อเอาเงินไปทำงาน
ฮะ
นะครับแต่ไม่ใช่เอาไป ใช้หนี้ส่วนบุคคลหรืออุปโภคบริโภคส่วนบุคคล
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ต้องคุยกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์ขอข้อมูลลูกค้า
เอาละครับ มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมคุณอิสระฮะเชิญฮะ
ครับก็มีที่มีเงินเป็น บริษัทที่เปิดใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่า เราเป็นบริษัทที่อยู่ใน เครือของทางออมสินแล้วก็ ทิพย์กับบางจากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นเอกชนของเรา แต่มีรัฐเป็นผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ เราก็ปฏิบัติ ตามกฎหมายทุกข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับจำนองหรือว่าขายฝากก็ตาม นะครับดอกเบี้ยเราก็ สูงกว่าธนาคารแน่นอนแต่ว่าเมื่อเทียบกับผู้ประกอบการเพศเดียวกันก็ต่ำกว่าค่อนข้างมาก นะครับแล้วก็ สัญญาเป็นธรรมอะไรทุกอย่างก็คือพยายามดูแล ลูกค้านะครับถ้า มีความ ต้องการใช้เงินโดยลักษณะของการจำนองที่ดินหรือขายฝาก นะครับก็นึกถึงมีที่มีเงินก็มาใช้บริการผ่านออมสินก็ได้ เข้ามาโดยตรงหรือผ่านเว็บไซต์บริษัทก็ได้ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเดือนหน้า กันยาเนี่ยสามารถไปที่สาขาของทิพยะก็ได้
อืม
นะครับหรือว่า ตัวสำนักงานตัวแทนคุณภาพของทิพยะหรือว่าบางจาก ก็จะมี จุดที่ให้ลูกค้าเข้า เข้าไปสอบถามและติดต่อขอสินเชื่อได้เช่นกัน อาจจะมีปั๊มน้ำมันบางจากบางบางที่ที่สามารถเข้า
บางที่ใช่ไหมฮะอืม
ไปติดต่อขอใช้บริการได้เช่นกัน
ครับ
เริ่ม ประมาณเดือนเดือนกันยานะครับ
กันยานะครับเดือนหน้า
บางจากนะครับ
ครับ ครับได้ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณอิสระครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับคุณอิสระวงศ์รุ่งนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับก็อย่างที่บอกนี่แหละใครที่คิดว่าตัวเองเอ่อน่าจะเข้ากับทางมีที่มีเงินได้ลองลองปรึกษาหารือกันดูกันแล้วกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้เรื่องของการ เลือกสกุลเงินให้เหมาะสมกับการทำการค้าขายกับต่างประเทศสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็ช่วงที่ค่าเงินผันผวนเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เปรียบพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งดำรงตำแหน่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เตรียมเข้าร่วมงาน Thailand Smart Money สุราษฎร์ธานีครั้งที่เก้านะครับซึ่งธนาคารได้เตรียมเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยแต่มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ที่ให้อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ เนี่ยเข้าร่วมในงานดังกล่าวคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษที่ว่านี้เนี่ยมีชื่อเต็มว่าอะไร ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ